ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่ไม่ใช่การโจมตีตั้งเป้าไปที่จังหวัดสมุทรปราการคือ เดี๋ยวคนจะสงสัยทำไมสามวันต่อกัน เมื่อวานนี้ในขณะที่เรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับสมุทรปราการปรากฏว่าอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ คนก็ส่งเข้ามาเต็มไปหมดเลยอะ คนส่งเข้ามาคนส่ง Facebook เข้ามาเยอะมากเลยว่าที่สมุทรปราการยังมีตรงนั้นอีกสมุทรปราการยังมีตรงนี้อีกตรงโน้นอีกอ้าวพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นเราก็ยังไม่กลับสิฮะเราก็แวะเวียนไปดูหน่อยซิว่า สิ่งที่เนี่ยฮะคุณผู้ชมฝากบอกมาจริงหรือเปล่าฝากช่องนี้ติดตามเรื่องถนนแพรกษาให้หน่อยค่ะทำถนนมาเกือบสิบปีแล้วค่ะทำแค่เส้นเดียวแต่ไม่เสร็จสักทีเดือดร้อนรถติดอุบัติเหตุรถชนน้ำท่วมขังตลอดสิบปีที่ผ่านมาลงพื้นที่ไปเลยเราก็ไปดูแพรกษาไปค้นข้อมูลก่อนเริ่มต้นข้อมูลนั้นขึ้นมาเพียบเลยฮะส่วนใหญ่นั้นบ่นไปในทางเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าถนนเส้นนี้ก่อสร้างมานานแล้วแต่ไม่เสร็จสักทีเนี่ยฮะ เกิดมาตั้งแต่ลืมตาดูโลกไม่เคยเห็นถนนเส้นนี้เสร็จเลยเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอยู่หน้าหมู่บ้านไม่เสร็จสักทีปวดหัวทั้งปีทั้งชาติต้องผ่านทุกวันเบื่อมากว่ากันไปเยอะแยะจริงๆครับหลายความคิดเห็นส่งกันเข้ามา เยอะมากจริงๆ แล้ว ไปดูตัวอย่างข้อความก่อนแต่ก่อนสิบห้ากิโลใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงถึงบ้านแต่นี่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่ถึงครึ่งทางเป็นท้อปวดอะไรไหมตีความกันเองจะติดอะไรกันนักหนาแฮชแท็กถนนแพรกษาเป็นเหตุถนนที่ซ่อมไม่มีวันเสร็จอีถนนพันปีงบเยอะเหลือเกิน ว่ากันไป นะฮะมีอะไรอีกครับ ยังมีอีกขับเพลินๆบันเทิงทุกกิโล สร้างนานนานพังเร็วเร็วถนนเส้นนี้ไม่เหมาะกับรถยนต์ลากเกวียนขี่ควายเข้าท่ากว่า นี่ก็คือความคิดเห็นของบรรดาพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นสมุทรปราการเมืองแห่งจุดๆๆถนนแพรกษาซ่อมถนนทั้งปีทั้งชาติ เนี่ย มีอีกนะฮะโอ้เยอะจริงๆถนนนี้ทำอยู่ตั้งแต่ม.ปลายเรียนจบมาเป็นสิบชาติก็ยังทำอยู่ ทำร้อยปีก็ไม่เสร็จสักทีอ้าวก็ว่ากันไปมีอุปมาอุปไมยอาจจะมีการเปรียบเทียบที่อาจจะอาจจะเกินไปบ้างแต่เพื่อให้เห็นภาพว่ามันนานจริงๆมันยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับ ล่าสุดวันนี้คุณภูมินสารสมบูรณ์ทีมข่าวของสำนักข่าววันนิวส์ของเราก็ลงพื้นที่ไปดูที่จริงที่แพรกษาคุณผู้ชมครับ ภาพที่เห็นก็เป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็ยังมีไซต์ก่อสร้างอยู่มีขุดมีเจาะทำแล้วทำอีกไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยนะฮะสอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวบอกว่าถนนแพรกษานั้น ระยะทางความยาวมันสามกิโลเมตรเท่านั้นเองมันเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจเหลือเกินว่าทำไมมันถึงไม่เสร็จสักทีซ่อมแซมมานานกว่าห้าปี ที่ผ่านมาผู้รับเหมาก็จะเปลี่ยนจุดซ่อมแซมไปตามถนนก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เคยซ้ำกันเลยแต่พอมันไม่ซ้ำกันมันก็เลยไม่เสร็จสักทีเนี่ยแหละฮะยิ่งซ่อมก็ยิ่งพังชาวบ้านเดือดร้อนมากรถติดขัดนานยาวหลายกิโลเมตรเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งฝนตกลงมาน้ำท่วมขังตลอดที่ผ่านมาไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแลลองฟังชาวบ้านดูครับ
ก็อย่างเงี้ย วนไปวนมาวนไปวนมาระบบจราจรอะไรก็ความชัดเจนไม่เคยมี มันเดือดร้อนก็ไปหมดเลย
ซ่อมยังไงก็ไม่เสร็จไม่สิ้นสักที
ไม่เสร็จไม่เสร็จถนนมีแต่หลุมแต่บ่อพอขุดไปปุ๊บก็เป็นแอ่งบางทีขับรถมาตอนกลางคืนมอไซค์ล้มระเนระนาดมันบาดเจ็บ ไปหมด อ่า slope ถนน slope ก็ไม่ดีไม่สัมผัสกันรถมา curve ด้านหน้าแตก นะครับ
เกิดอุบัติเหตุชนรถชนกันไหม
ข้อเหวี่ยงเกิดเกิดอุบัติเหตุบ่อยซ่อมตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไปขูดตรงนู้นเรามาถมตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้น
เออ
มันไม่รู้จักจบครับ
ส่วนตัวคุณพี่เดือดร้อนยังไงบ้าง
เพราะว่าผมเดือดร้อนเช้ามาปุ๊บกว่าจะมาถึงร้าน จากระยะเวลาจากจากที่บ้านมาถึงนี่ระ ประมาณ สองถึงสาม กิโลผมใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ นาทีบางทีเป็นชั่วโมงมันไม่รู้จักจบ มันก็เดือดร้อนไปหมดแหละ
โอ้มันก็ถือได้ว่าหนักหนาสาหัสเอาการนะฮะถ้า สองถึงสาม กิโลเมตรแล้วใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้าสิบ นาทีเนี่ย ก็ถือว่าโหดมาก ไม่ใช่โหดเอาการใช้คำว่าโหดมากคือใช้ระยะเวลามากเกินไปในกิโลเมตรที่สั้นอย่างเงี้ย นอกนั้นถนนแพรกษา ที่ไม่พาไปดูไม่ได้อะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่บริเวณถนนหมู่บ้านนครทองที่ตำบลราชาเทวะ ชาวบ้านบอกเป็นเสียงโอ้ว้ายตายแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันเดือดร้อนมากเพราะว่าถนนนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อแตกต่างจากด้านบนเห็นไหมฮะว่าคืออะไรอันนี้เรานำเสนอข่าวกันไปเยอะแยะแล้วหลายครั้งแล้วเสาไฟกินรีความยาวห่างกัน นิดเดียวแต่ละต้น ทำไมไม่เจียดเอาเสาเอาเสาออกสักครึ่งหนึ่งแล้วเอางบมาทำถนนดีไหมฮะ เออท่ออยู่สูงกว่าถนนเยอะมากนะครับแสดงว่าจากนี้ไปต้องทำถนนให้สูง ตามท่อคุณดูสิครับครึ่งล้อรถมอเตอร์ไซค์นะความสูงของท่อที่วางไว้ ถ้าทำท่อต่ำกว่านั้น ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าท่อมันควรจะต่ำกว่าถนนเนื่องจากเวลาน้ำฝนตกลงมาจากฟ้ามันก็จะต้องไหลลงท่อ อืมเราจะเอายังไงกันดี อืม ชาวบ้านในพื้นที่บอกอย่างนี้ฮะ เคยร้องเรียนไปที่อบต.แล้วแต่ดูเหมือนว่าเจ้าของโครงการนั้นจะไม่ใส่ใจลองฟังเสียงชาวบ้านอีกสักท่านหนึ่งฮะ
ตรงนี้ลำบากมากเลยลำบากเป็นเดือนนะพี่เนี่ยขับแบบไม่กลับยากเลยนะเคยมีอยู่พี่รถบางทีก็ตกหลุมนะ <laughs> ตกหลุมก็ต้องมันหนักต้องมีคนมาก็บอกก็ช่วยหน่อย ดันขึ้นก่อนครับผมอยากให้เขาทำเร็วๆหน่อยไม่รู้ทางโน้นมันดีๆนะครับผม
อ้าวแล้วล่าสุดนะครับวันนี้หน่วยงานเดิมนะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.จังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่ตรวจสอบการก่อสร้างถนนเส้นนี้ก็พบว่ามีการก่อสร้างล่าช้าตาม คือจากกำหนดเดิมที่วางไว้เนี่ยล่าช้าไปสามเดือน เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม ก็ต่อมาอีกสามเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนา มามิถุนาไม่เสร็จครับ ทำยังไงดีล่ะเบื้องต้นปปช.ขอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโครงการดังกล่าวเพื่อที่จะรวบรวมพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไป ส่วนการก่อสร้างถนนแพรกษานะฮะ ถนนแพรกษานั้นเป็นภารกิจติดตั้งท่อระบายน้ำที่ยาวนาน แล้วงบประมาณในการสนับสนุนอ่ะเขาบอกต้นเรื่องมาแล้วว่าเจ้าของโครงการคือใครเขาบอกว่าเป็นทาง เอ่ออบจ.ของสมุทรปราการนะครับเป็นอบจ.อืมอบต.บอกว่าเป็นของอบจ.อ่าว่าอย่างนั้นคือบางทีเวลานำเสนอข่าวถนนเนี่ยมันต้องมันต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าถนนแต่ละสายเนี่ยบางทีเจ้าภาพคนละคน นะฮะ ถนนในกรุงเทพมหานครบางทีเจ้าภาพเป็นกรมทางหลวงชนบทเนี่ยแต่อยู่ในกรุงเทพนะ มันมันมันจะมันมันจะงงหน่อยเราก็ต้องเช็คให้ดีว่าเออเจ้าของถนนเส้นนี้คือหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนสรุปว่าเส้นนี้ก็คือเอ่ออบจ.จังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับทางปปช.นั้นจะลงพื้นที่ตรวจสอบในจุดดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่สมุทรปราการแล้วก็ไม่ได้มีแค่สมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมครับเอาเดี๋ยวจะหาว่ารายการเราอยู่ดีๆทำไมไปเลือกสมุทรปราการคือมันไปเริ่มที่นั่นแล้วก็ไม่จบก็มีคนร้องเรียนเข้ามาเรื่อยๆ เอาอย่างนี้ดีกว่าทางเพจเอาให้ชัดก็มีอยู่นะครับใครก็ตามที่อยากจะส่งเรื่องมาก็ลองส่งเรื่องเข้าไปแล้วกันเผื่อว่าเราจะได้ตามต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามนะครับคุณผู้ชม
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store